โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินไปกินข้าวเช้านะคะ บรรยากาศวันนี้ก็อื่นๆหน่อยนะทุกคนเพราะว่าฝนมันตกตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้ากัน โจ้กับนุกก็ไปกันก่อนแล้วนะคะ วันนี้ก็เตรียมพร้อมเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันค่ะ บรรยากาศก็ร่มรื่นมากเลยนะ อันนี้จะเป็นข้าวต้มนะข้าวผัดแล้วก็ผัด เส้นเหลือง ก็บรรดาเบรกฟาสต์
เอาไหม อืม ไม่
นี่ก็จะมีสลัด มีคอนเฟลกด้วย
ไม่
ใส่ด้วยได้นะ
ไม่ไอ้นั้นคือไว้เลย
ได้
วางไว้ที
คนละอันกับคนนะ
โจ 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 โอ้ ไป
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดำน้ำกันนะคะ ฝนก็ตก ไม่รู้จะได้มองเห็นอะไรบ้าง คลื่นจะแรงหรือเปล่า กินข้าวเสร็จก็ไปเลยนะคะไป วันนี้เราจะดำน้ำแบบจอยทริปนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีคนอื่น ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าเราจะได้ไปกับ กลุ่มไหน ไปค่ะ
ตรงเนี้ย
นี่ก็คือเรือของเรานะคะ
งั้นขึ้นมาไปก่อนนะ
ขึ้นก่อนนะ ครบแล้วเนี่ยกลุ่มเรา
เล่นไหนเลือกเกมไม่ใช่เอากระเป๋าไป
มันหนาวเลย
หนาว
เออ
หนาวอีกแล้ว
ตอนนี้เราก็ขึ้นเรือกันครบแล้วค่ะ ขาดแค่พวกเรา <laughs> เขารอนานแล้ว <laughs> ไปกัน
ขาดแต่พวกเองเลย
ตอนนี้เราก็เริ่มลงเรือกันแล้วนะคะ เรือก็ออกจากฝั่งแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปดำน้ำดูปลาดูปะการังกันค่ะ แต่เพื่อนๆอย่าคาดหวังนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือช่วง low season หรือว่าช่วงหน้าฝนนั่นเอง
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในน้ำกันแล้วนะคะ ไม่ได้เป็นผู้ประสบภัยแต่ลงมาดำน้ำ อีกู โอ้ยมันใกล้เกิน
น้ำผ่านไปเลย ขึ้นแรงมาก
ทำไมยิ้มในน้ำไม่หรอ เขาบอกว่าอย่ายิ้มในน้ำ อุ้ยไอ้โจ้เขาบอกอย่าพูดในน้ำอยู่ในน้ำมึงพูดทำไมเนี่ย
ทำไม
น้ำมันจะเข้าปาก เห็นไหม
เอาได้
และนี่ก็คือใต้ท้องทะเลจุดแรกที่เราแวะดำน้ำกันนะคะ จริงๆพี่ไกด์เนี่ยเขาบอกนะว่าจุดไหนเป็นจุดไหนนะคะ แต่แอมลืมแล้วค่ะทุกคน คือตอนที่เขาบอกเราก็ไม่ได้ตั้งใจฟังเนาะ เราตื่นเต้นมากๆ แล้วก็อยากจะลงเร็วๆนะคะ ต่างคนก็ต่างหาชุดหานู่นนี่มาใส่นะ ก็เลยไม่ได้ฟังนะคะ ว่าจุดเนี้ยคือจุดดำน้ำที่ชื่อว่าอะไรนะคะ แต่ก็ นี่ค่ะทุกคนปะการังก็สวยอยู่นะ แค่มันไม่ได้มีสีสันอะไรมากมายนะคะ เพราะว่ามันไม่มีแดดส่องลงไปนั่นเองนะ ช่วงที่แอมไปก็ฝนตกช่ำเลยทุกคน ก็ได้แค่นี้จริงๆก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆแล้วนะคะ นี่นะ กลัวตอนแรกก็กลัวแหละว่าจะออกเรือมาทริปดำน้ำไม่ได้ แต่เขาก็ให้ออกมาได้นะคะ ก็เลยได้มานะ ถือว่า ประสบความสำเร็จไปหนึ่งอย่างนะคะ ที่มาดำน้ำดูปะการังที่เกาะหลีเป๊ะค่ะ ครั้งหน้าเนี่ยอาจจะไปช่วงหน้าหายก็ได้นะทุกคน
มีปลาว่ายผ่านกล้องด้วย เห็น มันว่ายผ่านกล้องเหมือนจะชนเลยอะ ปลาละ ปลาวาฬมีอยู่แล้วแหละ
เราเอาวางเซตื้อ
เต็มหมด
แล้วเกมไม่ใช่
เอา เพราะว่าคลื่นมันแรงไง เอา แกลงไป เดี๋ยวแกลงไปถ่ายแล้วแกถ่ายย้อนขึ้นมาน่ะนกนก
มานี่
ไอ้ลูกรังนี้มานี่
อะไร
Come on
มาจ้ะ
กดแล้วกดแล้วไปเลย
ที่เห็นชุลมุนวุ่นวายแบบนี้นะคะ พวกเราพยายามจับมือกันเป็นวงกลมและให้โอโจ้เนี่ยลงไปถ่ายย้อนขึ้นมาค่ะ แต่โอโจ้เนี่ยผู้ที่ดำน้ำเก่งที่สุดของบ้านเรานะคะ ก็ยังดำลงไปไม่ได้ค่ะ มันลอยดันขึ้นมาเลยค่ะทุกคน ล้มเหลว และในที่สุดสิ่งที่พวกเราต้องการทำก็ประสบความสำเร็จค่ะ ด้วยฝีมือการถ่ายวิดีโอจากพี่คนขับเรือหรือว่าไกด์ของเรานั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าวงกลมของเรามันจะออกมายุ่งเหยิงก็ตาม นี่ก็คือครั้งแรกของชาวแก๊งนะคะ หรือว่าของเจของโจของนุกนุกนะ ที่มาเกาะหลีเป๊ะนะคะ แต่เป็นครั้งที่2ของแอมนะคะ ครั้งแรกที่แอมมาเนี่ยตอนยังเด็กมากๆนะทุกคน มาช่วง high season นะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือแม่เป็นคนพามาเนาะ มากับญาติๆอะไรอย่างงี้เนาะ เขามากันหลายๆคนนะคะ มาช่วง high season ซึ่งปะการังมันสวยมากมันทำให้เราเนี่ยฝังใจนะคะ ว่าแบบมาเกาะหลีเป๊ะมาดำน้ำเกาะหลีเป๊ะคือแบบ ที่สุดอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ช่วงที่เรามาช่วงนี้เนี่ย อย่างที่บอกไปต้นคลิปว่ามันเป็นหน้าฝนนะคะ แสงแดดเอยอะไรเอยเนี่ยมันก็ส่องลงมาไม่ถึงข้างล่างนะทุกคน ทำให้สีของปะการังเนี่ยค่ะ มันไม่ชัดเจนนะคะ จริงๆน้องปะการังเนี่ยสีเขาจะสวยมากๆเลยนะคะแต่ว่านั่นแหละ แดดมันลงไปไม่ถึงทุกคน และภาพที่เราถ่ายออกมาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ มันก็ไม่เหมือนกับตาจริงนะ ตาเนื้อของเราที่เราได้ดูผ่านหน้ากากดำน้ำเนี่ย มันสวยกว่านี้เยอะมากเลยค่ะ สีมันก็จะสดกว่านี้หน่อยนึงนะคะทุกคนจริงๆเนี่ยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองมากันนะคะ แต่ถ้ามาเนี่ยขอเถอะนะ มาช่วงหน้าไฮซีซั่นหรือว่าไม่ใช่หน้าฝนนะทุกคน มันจะสวยมากๆเลยค่ะ
ไปกันต่อ ป๊าป๊า
มาถึงจุดดำน้ำจุดที่2แล้วค่ะ คนค่อนข้างเยอะ แต่พื้นที่ดำน้ำค่อนข้างกว้างนะคะทุกคน เขาจะมีเชือกผูกเรือให้ด้วยนะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยจับเชือกอะไรแบบนี้ด้วยนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยกระแสน้ำค่อนข้างแรงนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะลงน้ำแล้วค่ะ นี่
ทิ้งตัวเลย ทิ้งตัวเลยทิ้งตัวเลย
ตุ่ม <laughs> ทุกคนเราต้องลงแบบนี้นั่นแหละนะ นี่นะคะ ข้างๆก็เป็นเรือของนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นๆนะคะ ซึ่งเรือเยอะมาก ช่วงที่เราไปเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นช่วง low season หรือว่าช่วงหน้าฝน
เซเลบ เซเลบเซเลบนี่มีสองกล้อง ลงมาค่ะคุณผู้หญิง
แต่นักท่องเที่ยวก็ยังเยอะนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือใช้โครงการ
ถ้ากระโดดลงกบเลย
เที่ยวไทยคนละครึ่งของรัฐบาลนะคะ พวกเราก็ไปในโครงการนี้เหมือนกันนะคะทุกคน
นี่กูเตรียมตัวเลยเนาะ
ก็รู้สึกว่าคุ้มมากๆนะคะเพราะว่ารัฐบาลออกค่าใช้จ่ายให้ครึ่งหนึ่งนะคะ
นี่กูเตรียมตัวเลยเนาะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใต้ทะเลกัน ปะการังตรงนี้เนี่ยก็เริ่มสว่างขึ้นมานิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเริ่มมีแดดแล้วค่ะ แล้วก็มีน้องปลาตัวเล็กตัวน้อยนะคะ เยอะมากๆเลยนะทุกคน ปลาสีเหลืองดำตัวนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าปลาตะกรับนะคะ หรือว่าปลาสลิดหินลายบ้างนะทุกคน ปลาตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็ปลาตัวนี้จะมีลำตัวสั้นนะคะ ตัวแบนนะ ก็จะมีเยอะมากๆเลยนะคะ ในจุดดำน้ำทุกจุดเลยนะคะ ที่เป็นจุดดำน้ำของทะเล อันนี้เนาะจะเป็นทะเลอันดามันนะคะ ปลาตะกรับเนี่ยนะคะ ก็ปกติแล้วเนี่ยเขาจะอยู่รวมกันเป็นฝูงนะคะ ซึ่งจริงไหมทุกคนดูสิ อยู่รวมกันเป็นฝูงแบบเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะอยู่ในแนวปะการังตามแนวปะการังต่างๆเลยนะ อันนี้เยอะมากๆเลยค่ะ ปลาชนิดนี้ และนี่ก็คือน้องนีโม่น้อยกับบ้านของเขาค่ะทุกคน ปะการังแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นบ้านของน้องนีโม่นะคะ หรือว่าปลาการ์ตูนนั่นเองค่ะ จะเป็นปลาสีส้มขาวนะคะทุกคน ก็จะอยู่ตามปะการังที่มันเป็นแบบอันยาวๆแบบนี้ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมีน้องนีโม่หรือว่าน้องปลาการ์ตูนอยู่นะคะ อันนี้เนี่ยพี่คนขับเรือเนี่ยเขาดำลงไปถ่ายให้เราถึงใกล้ๆเลยนะคะ จริงๆเนี่ยพวกเรามองเห็นได้จากที่ไกลๆนะคะ ถ้าพี่เขาไม่ดำลงไปถ่ายให้เนี่ย เราก็ไม่มีทางได้เห็นน้องแบบน่ารักขนาดนี้ทุกคนดูสิ ดีเทลสวยมาก กิจกรรมนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่เราชอบมากๆเลย เพราะว่าเราชอบทะเลเนาะ เราก็ชอบกิจกรรมนี้ด้วยนะคะ ไม่มีเบื่อเลย เดี๋ยวเราไปดำน้ำเล่นกันต่อเลยค่ะ ทุกคนเห็นเมื่อกี้ไหมปลาฝูงใหญ่มากค่ะ ตรงนี้เราดำได้กันแบบไม่เบื่อเลยนะคะ สังเกตได้ว่าเราแบบดูใต้ทะเลกันนานมากๆค่ะทุกคน แล้วก็อันนี้นะคะจริงๆเนี่ยมันมีเคล็ดลับอยู่เนาะที่จะให้ปลาตามเรานะคะนี่นะ เหมือนที่พี่คนขับเรือนะคะ เขาลงไปถึงก้นทะเลเลยค่ะทุกคน แล้วไปเก็บพวกหินพวกอะไรแบบนี้นะคะ เศษซากปะการังนะคะ แล้วเขาก็เอาขึ้นมาปล่อยเพื่อล่อให้น้องปลาเนี่ยมาว่ายที่เราเยอะๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะได้ดูกันค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่ พี่คนขับเรือเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะ เราไปดูกัน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เกาะอาดังนะคะ เกาะแห่งนี้เป็นเกาะที่มีเจ้าหน้าที่อุทยานนะคะ ประจำการอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเกาะนี้ก็จะมีสิ่งปลูกสร้างเล็กน้อยก็คือมีห้องน้ำนะคะทุกคน แล้วก็มีน้ำจืดให้เราได้ล้างตัวล้างหน้าเติมกันแดดกันนะ เราเนี่ยจะมาพักกินข้าวเที่ยงกันที่นี่นะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีการขายขนมขายอาหารด้วยนะคะทุกคน การบริหารจัดการขยะก็ดีมากๆเลยนะ เราเนี่ยนำขยะลงมาจากเรือนะคะ นั่นก็คือกล่องข้าวเที่ยงของเราที่เราได้มาฟรีนะคะ เพราะว่ามันรวมในแพ็กเกจแล้วเนาะ เมื่อเรานำขยะลงมาจากเรือเราก็ต้องนำขยะขึ้นกลับไปทิ้งบนเรือค่ะ ส่วนขยะที่ได้จากการซื้อของบนเกาะแห่งนี้นะคะ เราซื้อมาจากร้านไหน เราก็เอาขยะกลับไปคืนร้านนั้นค่ะ
เดินไปกินข้าวค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่นะคะ
ให้นั่งนะ
เขาก็จะจัดการขยะของเราเองเลยนะ
ค่ะ บอกว่าเดินไปแล้ว
ส่วนของเราเนี่ยนะคะก็มีข้าวกล่องแบบนี้เหมือนที่แอมกำลังกินอยู่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้าวที่ทางเรือเขาจัดให้เนาะทุกคน เดี๋ยวลากันไปพร้อมการกินของแอมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าเนี่ยยังมีดำน้ำอีกนิดนึงนะคะทุกคน อย่าลืมดูรูปท้ายคลิปด้วยไปแล้ว สวัสดีค่ะ
Bye bye bye, leave me by. There's no reason why, reason why. 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my, my, mind, in my mind. 흘렸었던 눈물이 이젠 아까워 견딜 수가 없는 걸.